ก็กราบสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมพระพิฆเนศจากค่าย PG กันนะทุกคนเรามาโชคราแผงคเนศนะจ๊ะเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ก็มีทุนอยู่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท มีทุนแค่ห้าร้อยกว่านะจ๊ะวันนี้เราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เปิดกันที่ bet สิบเลยนะมา สิบหมุนไปเลยจ้ะ ดอกแรกเป็นยังไงไหมมานะจ๊ะทุกคนจ๋า วายไหมมา ไหมมาโอ้โหทุกคนไหลไปลงไปน้ำอยู่ โอ้โห อือหือพระพิฆเนศเอาเรื่องละ เอาเรื่องเลยนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหทุกคน ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะ เอาเรื่องแล้วเว้ย ทุกคนดูดิสิหมุนก็ไม่แตะสมุนนะว่าปะ ไม่เป็นไรต่อกันสิหมุนนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหทุกคน ทุกคนไม่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเออ อย่างนี้เลยไม่สิบแปดบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โหไม่สองร้อยสิบสองบาททุกคน ว้ายเป็นไงไม่หนึ่งพันแปดสิบเอ้ยแปดร้อยบาทเออ ว้ายกองโตมาเสยกองโตจะไปเท้าเร็บบอพลอยโอ้โหทุกคนสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาททุกคนได้อยู่นะทุกคนนะ เป็นนี้ติดจ้าได้เป็นงานสเก็ตตรงสเก็ตตึงอะไรก็มา อะไรก็จะมาโอ้โหทุกคนไหมมานะจ๊ะทุกคนจ๋า จะเป็นยังไง โอ้โหทุกคนไหมมาว้าย อือหือทุกคนไหมได้เลยจ้ะไม่เป็นไรไหลกันต่อเลยกันต่อไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วแหละ ได้กำไรแล้วแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะจ๊ะแป๊บเดียวก็ได้แล้วจ้าวายพายโอ้โห scatter มาสวย free game แปดหมุนนะจ๊ะมา มา free game เข้าก็เราก็ไปอือหือไม้สิบสองบาท โอ้โหทุกคนไม้ห้าสิบเอ็ดบาทมา โอ้ยคุณโหเข้าไปหนึ่งร้อยสองบาทนะจ๊ะทุกคนจ้าไปในไม้เป็นสิบสี่บาทคุณโหเข้าไปหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะจ๊ะทุกคนจ้าโอ้โห สุดจัดแล้วทุกคนก้อนโตของเราสามร้อยสามสิบเก้าบาทโอ้โห เฮ้ยคิมินโซคิมินจ้าจะเป็นยังไงไหมสิบแปดบาทนะนะทุกคนนะ จะเป็นยังไงจ้าทุกคนจ้าไหมสิบสองบาทเออ เออยังสวยเลยจ้าทุกคนจ้าสุดจัดอะเออจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงโอ้โหไม่หกบาทนะจ๊ะทุกคนจ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่สิบสองบาทนะจ๊ะ โอ้โหอะไรจะไม่ไม่สามสิบเก้าบาทโอ้ โอ้โหคูณสิบสองเข้าไปเหรอ ดูไม่ทันอะทุกคนเร็วเกินอะไม่สองร้อยสิบเจ็ดบาทเออ ยังได้เลยจ้าเงินรางวัลของเราห้าร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้โห อันนี้ก็ได้กำไรแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็ได้กำไรแล้วจ้าโอ้โห เป็นไงมาโอ้โหทุกคนไหมมาเป็นไงมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเออ ไม่เก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นไง อ่า ก้อนโตมาเฉยก้อนโตของเราก็หนึ่งร้อยเก้าเก้า อ่าหนึ่งพันเก้าเก้าไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าเก้านะทุกคนนะผิด เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่สิบสี่บาทนะทุกคนนะโอ้โหทุกคนไม่แปดบาทมาพอโอ้โหเก้าร้อยหกสิบบาท อะไรเนี่ยทุกคน ก้อนโตของเราหนึ่งพันสิบเก้าบาทนะจ๊ะโอ้โห ดูดิถุงนึงให้ห้าร้อยกว่าบาทดู ตอนนี้ก็กำไรเป็นพันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันดิ กำไรจะเป็นยังไง ทุนน้อยทุนเยอะไม่เกี่ยวนะทุกคนนะเกี่ยวกับชอบหรือดวงนะจ๊ะ ถ้าโชคดีก็จะได้แหละจ้า ทุนน้อยก็เล่นเล่นได้นะจ๊ะทุนเยอะก็เล่นได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า หนึ่งบาทสองบาทเข้ามาฝากเข้ามาเล่นได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นไงไหมสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเออ โอ้โหทุกคนสุดจัดอะจ้าจะเป็นยังไงไม่เอ่อยี่สิบแปดบาท โอ้โหจะเป็นยังไง เราออกมาแล้วจะเป็นยังไงไหมสามบาทนะจ๊ะโอ้โหก้อนโตจะเป็นยังไง ปืดโอ้โหเจ็ดร้อยสองบาทเออ เอ้ยเป็นไงไหมสี่ร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ไม่เก้าสิบเอ็ดบาทเออโหทุกคน สุดจัดเป็นไงไหมห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทโอ้โหเต็มคาราเบลไหมแปดร้อยสี่สิบบาทโอ้โหทุกคน แต่รัวๆไม่หยุดเลยจ้ะดูเราดูไม่ทันเลย มาพอโอ้ห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้ เกินไปหรือเปล่าจ๊ะเกินไปหรือเปล่าจ๊ะจะเป็นยังไง มาขอเปลี่ยนเบ็ดยี่สิบ เบ็ดยี่ละกันนะจ๊ะ โอเคโอเคเราโอเคนะจ๊ะ เราโอเคนะจ๊ะดูดิ ทุนแค่ห้าร้อยกำไรนี่ไม่น่าจะคิดเลย ดูจ้าดูเองเลยนะจ้าจะเป็นยังไงสเกตุ้ยจะมาไหมอ๋อสเกตุ้ยมาเฉย อันจริงก็คือมันเป็น scatter นะ มันเป็น scatter นะจ๊ะ free game จะเป็นยังไงเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โหจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงมาสิบสองบาทนะจ๊ะ โอ้ยไม่สองร้อยสี่บาทเออ เออไม่สิบสองบาทนะจ๊ะคนจ๋า โอ้โหโอ้ยไม่สองร้อยสี่สิบเออ อย่างนี้แหละทุกคนสุดจัดอ่ะโอ้โหทุกคน เป็นไงไม่สามร้อยหกบาทเออ โอ้โหสิบแปดบาทเหรอ อาหารไม่สี่สิบสองบาทนะจ๊ะคนจ๋าเอ้ย โอ้โหอะไรจะมาเลยเกย อะไรจะมาเลยเกยจ๊ะ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเงินรวมของเราจะเป็นเท่าไรสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละโอ้โหอะไรจะมาอีก อะไรจะมาอีกจ๊ะทุกคน โอ้มาแปดร้อยบาทนะจ๊ะ โอ้ยไม่สิบบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าไม่เก้าสิบบาทเออ อะไรเนี่ยไม่เจ็ดพันห้าร้อยบาทเกินไปหรือเปล่าด็อกเตอร์ เกินไปหรือเปล่าโอ้โหแปดพันเอ้ยแปดพันแปดร้อยสามสิบบาททุกคนเงินมา super mega นะจ๊ะ แต่ดีเกิน โอ้อะไรจะมาอีกจ้ะทุกคนจ๋าอะไรจะมาอีกไม่ห้าสิบหกบาทเออ เออเป็นไงไม่สามสิบสองบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่สี่สิบแปดบาทโอ้โห กองโตของเราจะเป็นเท่าไหร่จ้ะทุกคนจ๋าปืด สี่พันเจ็ดเลยเอ้ยสี่พันเจ็ดสิบหกบาทนะจ๊ะ หน้าจงหน้าจาจะเป็นยังไง เฮ้ยไม่มาซะงั้นนะทุกคน เอ้ยมาหน่อยจ้ามาหน่อยจ้ามาหน่อยจ้า โอ้ยไม่โหเอ้ยเก้าร้อยหกสิบบาทนะจ๊ะ อืมอืมอันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะเกมพระพิฆเนศก็เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะมาเจ็ดพันห้าร้อยสิบสองบาทนะจ๊ะคนจ้า โอ้โห โอ้โหอะไรจะไม่จ้ะทุกคน อะไรเนี่ยเกินไปหรือเปล่าด็อกเตอร์เป็นไงมาไหมไหมมานะจ๊ะทุกคนจ๋า มาเลยโอ้โหสองพันเอ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบบาทเออ ไม่หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โหแต่ดีเกินไปหรือเปล่า เป็นไงไหมแปดสิบบาทเลยก้อนโตของเราห้าร้อยสามสิบสองบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าสุดจัดอะโอ้โห มาเต็มคาราเบลขนาดนี้ต้องลองแล้วเลยทุกคน ต้องไปลองแล้วแหละทุกคนจะเป็นยังไง อ่ามา ออโต้ซิมหมุนเอ้ย ซิมหมุนนะจ๊ะทุกคนจ๋าจะเป็นยังไงไหมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเอออย่างนี้แหละทุกคน ไม่หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทเออโหย ไม่เจ็ดพันสองร้อยบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าก้อนโตของเรามาโอ้โหทุกคนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทนะจ๊ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจะเป็นยังไงจ๊ะทุกคนจ๋า จะเป็นยังไงจ๊ะมาลุ้นกันเลยจะลุ้นกันยาวเป็นยังไงไหมแปดสิบบาทโอ้ย โอ้ยเป็นไงไหมยี่สิบสี่บาทไม่สามพันแปดร้อยสี่สิบบาทโอ้โห แต่รัวๆเลยไม่หยุดอะเราดูไม่ทันเลยนะทุกคนนะ ไม่หกพันเก้าร้อยหกสิบบาทเอ้ยมาดูของโตก็จบ จบเลย อ่ะไฮจะไม่ไหมจะไม่ไหมไม่สองร้อยบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าเอ้ย ไม่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ จะเป็นยังไงไหมหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบบาทเออ เฮ้ยเราดูไม่ทันเลยดูกล้องโตดีกว่าทุกคน เฮ้ย ไม่ห้าพันหกร้อยสิบห้าบาทนะจ๊ะทุกคนจ้าเงินรางวัลซุปเปอร์เอ้ยเงินรางวัลก้อนโตแล้วจ้าซุปเปอร์เลยนะจ๊ะ โอ้โหรับได้ซุปเปอร์เลยนะ สุดจัดเออจะเป็นยังไงไหมหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไม่สี่สิบสองบาทนะทุกคนนะอ่ะเฮ้ยไม่ห้าพันหกร้อยบาทเออ ไม่สองพันสองบาท เป็นไง ก้อนโต มาแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาททุกคน โอ้โหกำไรมาดีเกิน อืมกำไรของเราก็มาจับมาจากเลยดูดิ เอาทุนมาแค่ห้าร้อยบาทกำไรเป็น เป็นหมื่นเลยนะจ๊ะ ทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละ มันได้จริงๆอ่ะโอ้โหไม่ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะคนจ๋า โอ้โห อะไรจะมาดีขนาดนี้ โอ้โหก้อนโตของเราจะเป็นเท่าไหร่จ๊ะทุกคนจ๋าเจ็ดพันสามสิบห้าเอ้ยเจ็ดพันสามสิบห้าบาทนะจ๊ะ โอ้โห จะเป็นยังไงไม่สามสิบบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โห โอ้โห เอ้ยไม่มา ไม่มาแล้วก็ไหลกันต่อเลยกันต่อเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าไหลกันต่อเลยกันต่อเลยนะจ๊ะจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงไหมสองร้อยห้าสิบบาทเออ เฮ้ยไม่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะคนจ๋าไม่สามสิบบาทโอ้โห ไม่เจ็ดพันสองร้อยบาทนะจ๊ะคนจ๋าเออ ไม่สองร้อยแปดสิบบาทโอ้โหทุกคนก้อนโตของเราก็ เอ้ยแปดพันหนึ่งร้อยห้าบาทนะจ๊ะคนจ๋าโอ้โหทุกคน มาจัดเต็มคาราเบลขนาดนี้โอ้โหไม่แปดสิบบาทนะจ๊ะคนจ๋าเอ้ยไม่ เจ็ดสิบสองบาทโอ้โหทุกคนไม่หกร้อยสิบหกบาทเอ้ยไม่หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้าบาท เฮ้ยเราพูดไม่ทันอ่ะทุกคนว่าปะ ดูดิมันเร็วเกินอ่ะโอ้โหแตกแบบ แตกแบบโอ้โหทุกคน ดูนะดูนะมันแตกเลยนะเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรดูกล้องโตก็ได้นะจ๊ะไม่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทเออเฮ้ยไม่สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเอ้ย เฮ้ยอะไรแต่รัวๆก้อนโตของเราจะเป็นเท่าไรสี่พันเจ็ดสิบ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอ้โห สุดจัดอะโอ้ย อืมไม่สองบาทนะจ๊ะคนจ๋าไม่หนึ่งบาทเออ เอ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ไหลกันต่อเลยกันต่อไม้แปดสิบบาทโอ้ ไม้แปดบาทนะจ๊ะทุกคนจ๋าไม้สองร้อยยี่สิบสี่บาทไม้เก้าพันหกร้อยบาทโอ้โหทุกคน เกินไปด็อกเตอร์ดูมาพลอยโอ้ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาททุกคน เกมนี้ซื้อฟรีได้ด้วยเราขอซื้อฟรีนะจ๊ะ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาท เอาดิปะไปเลยจ้ะ ขอซื้อฟรีว่ามันจะได้หรือเปล่านะ หนึ่งพันห้าร้อยนะ จะได้กำไรหรือเปล่ามาดูกันนะจ๊ะ เราก็ไม่ได้ดูตารางการจ่ายของเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงอ่ะ อ่าตัวไหนแพงที่สุดตัวไหนนะ เริ่มกันเลยนะจ๊ะจะได้หรือเปล่าล่ะกำลงกำไรอ่ะ ทุกคนลุ้นเลยนะจ๊ะ ซื้อฟรีไปพันห้าจะได้กลับมาเท่าไหร่ตอนนี้ก็ไม่หนึ่งร้อยแปดบาทโอ้โหไม่สามสิบหกบาทนะจ๊ะไม่สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทเฮ้ยอันนี้ก็คือแบบ ทุกคน ไม่อยากลุ้นไม่ต้องลุ้นแล้วจ้ะ เหลือตั้งห้าหมื่นตอนนี้ดู หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วนี่ก็คือมีกำไรแล้วนะทุกคนนะแต่น้อยอยู่ เหลือตั้งสี่หมื่นต่ออะไรเท่าไหร่ไหมหกสิบบาทเออ เอ้ย คนอะไรจะไม่แต่ละคนจ้ะ ไม่สองร้อยสิบหกบาทไม่เจ็ดสิบสองบาทนะจ๊ะ ไม่สามสิบหกบาทนะจ๊ะทุกคนจ้ะเออ สุดจัดเราไปในไม้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้โหก้อนโตของเราก็เท่าไหร่ห้าร้อยสิบหกบาทนะจ๊ะทุกคนจ้ะ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม้หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทโอ้โหไม้หกบาทนะจ๊ะทุกคนจ้ะเฮ้ย อะไรจะมา โอ้โหกำไรได้เฉย กำได้กำไรเฉยเลยนะโอเควันนี้ก็แบบขอลาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนนะ ไปเลยนะบ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน